สวัสดี ค่ะ วันนี้กลับมาพบกับสุอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปดูรถที่มากับสุที่อยู่ข้างหลังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปต่อๆไปว่าสุจะนำรถคันไหนมารีวิวให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะคะ และก่อนที่จะไปดูตัวรถ ต้องแจ้งก่อนว่าเข้ามาดูรถนะคะได้ที่ปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาไม่ถูกจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักหา สุได้นะคะ ในส่วนนี้ไปค่ะ เดี๋ยวสุพาไปชมข้างหลังเลยกับรถคันนี้เลยค่ะ เป็นรถ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ E Turbo รุ่นนี้ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด เป็นสีขาวที่จะบอกว่าเพิ่มเงินมาอีก เจ็ดพัน บาทเลยสำหรับสีขาวในรุ่น E หนึ่งจุดศูนย์ E Turbo คันนี้นะคะป้ายแดงนะคะ เปิดอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน แต่วันนี้หั่นราคาเหลือเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท จะมีความพิเศษหรือได้โฉบเฉี่ยว ที่เป็นพิเศษมากกว่าตัว S ยังไงบ้าง เดี๋ยวสุภาไปชมค่ะ ไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟแบบไฟฮาโลเจน จะมีคิ้วโครเมียมอยู่เป็นทรงมุมแรงดูเด่นดูทันสมัยขึ้น กระจังหน้าจะเป็นแบบรีโมชั่น จะไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอก เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันบ้าง นะคะ ด้านข้าง ล้อนะคะจะเป็นล้อแบบล้อกระทะนะคะ มีในส่วนของ ซุ้มล้อให้นะคะ ในส่วนนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มรถทางซ้ายขวาเลย มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันบ้างสำหรับคันนี้ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี รูปทรงมุมแรง คันนี้มีความพิเศษจากตัว S ตรงที่ว่าสามารถเปิดด้วยรีโมท เปิดฝาท้ายด้วยรีโมท ภายในนะคะ สามารถเก็บวางสัมภาระได้อย่างกว้างขวาง เปิดขึ้นมาจะมีในส่วนของล้ออะไหล่และเครื่องมือมาให้ มีในระบบนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดสำหรับด้านท้าย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างสำหรับคันนี้ ในส่วนของภายในก็จะได้เป็นโทนสีดำ ภายในจะเป็นในส่วนของเบาะผ้าทั้งคันเลย ในส่วนของด้านหน้า กระจกปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้า พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธในตัว แอร์จะเป็นแบบอนาล็อก ลำโพงในการรับเสียงจะอยู่ด้านบน และคันนี้ด้านหน้ายังได้ในส่วนของ Airbag สองคู่หน้า ทั้งฝั่งผู้โดยสารและ คนขับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นแบบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อย แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ไม่ต้องกังวลว่าจะขึ้นดอยไม่ได้ เพราะว่าคันนี้ได้ผ่านการทดสอบว่าขึ้นดอยสุเทพได้แบบสบายๆ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับรถ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ Turbo รุ่นตัว E คันนี้นะคะ ความพิเศษที่เพิ่มขึ้นเหมือนที่สุบอกก็คือเพิ่มในเรื่องของสีขาวเพิ่มขึ้นมา เจ็ดพัน บาทสำหรับสีพิเศษสำหรับรุ่นนี้นะคะ กับราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาทต่อเดือน สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีไม่ในไม่ไม่ติดในเรื่องของล่าช้าหรือเช็คสถานะเครดิตบูโรแล้วไม่มีการขึ้นนะคะ ไม่ติดแท็กซิ่งนะคะ ในส่วนนี้รับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยผ่อน สี่ ปีสำหรับลูกค้าเครดิต A และที่สำคัญคันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจรถ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ E Turbo คันนี้ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักหาสุได้เลย ก่อนจะจากกันอย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งไว้ จะได้แจ้งเตือนว่าคลิปต่อไปสุจะมาพร้อมกับรถรุ่นไหนยังไงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ